สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ By อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ครับวันที่ 22 มิถุนายนนะครับ 2563 เวลาอัดคลิปตอนนี้อยู่ที่เวลา 9:22 นาที ก็เดี๋ยวบทความวันนี้นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อเช้านี้ในขณะที่ทำบทความอยู่นะครับ ก็จะเป็นตัวเลขที่ คำนวณเอาไว้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ ตัวเลขเหล่านั้นเนี่ยนะครับ ก็ มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะ พยายามแก้ไขตัวเลขนะครับ ที่ต่างจากบทความให้ละกันนะครับ จากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันก็วิ่งไซด์เวย์นะครับ ในกรอบที่ผมวางเอาไว้ให้นะครับ ทั้งอาทิตย์นะครับ โดยสามารถย่อลงต่ำสุดครับได้ที่ราคา 1,704 เหรียญ นะครับ ก่อนที่มันจะค่อยๆ rebound นะครับ ดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะครับ จนสามารถปิดตลาดในวันศุกร์เนี่ยได้ที่ระดับราคา 1,742 เหรียญนะครับ เมื่อเช้านี้ครับช่วงเวลาที่ตลาดเปิดครับตี 5 6 โมงเช้าครับ ทองคำเนี่ยมันก็ดีดตัวเองขึ้นมานะครับ แต่จุดสูงสุดได้ที่ราคา 1,752 เหรียญ แล้วมันก็ค่อยๆย่อตัวลงมานะครับ ก่อน ที่จะมันทดสอบด่านราคา 1,753 เหรียญครับ ซึ่งผมบอกเอาไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับว่ามันเป็นด่านสำคัญ นะครับว่าถ้าเกิดมันสามารถผ่านด่านราคา 1,753 หรือ 1,755 เหรียญขึ้นไปได้ นะครับ ทองคำเนี่ยมันจะมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเทรนนะครับ เป็นขาขึ้นระยะยาวหรือที่เรียกว่าเทรนขาขึ้นสมบูรณ์ เพราะเนื่องจากว่าระยะกลางเนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่แล้วนะครับ เมื่อมันผ่านด่านราคา 1,753 หรือ 1,755 เหรียญได้เนี่ยนะครับ โอกาสที่มันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นแบบสมบูรณ์มีสูงมากนะครับ ปัจจุบันครับทองคำครับก็ขึ้นไปทำ new high ครับ ได้สูงถึงราคา 1,758 เหรียญครับ ปัจจุบันในขณะที่อัดคลิปตอนนี้ครับ ทองคำย่อตัวลงเล็กน้อยครับป้วนเปี้ยนที่ 1754 1755 อยู่นะครับ หลายท่านก็คงตั้งคำถามในใจอีกเช่นเคยว่า เฮ้ย ทองคำมันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะไปย่อลงบ้างไหมนะครับ บางท่านก็ติดเหวลึกอยู่พอสมควรนะครับ ทองคำเนี่ยมันจะปรับตัวลง ให้ดีใจแค่ 2-3 วันนะครับ แล้วมันก็ดีดกลับขึ้นมาอีกนะครับ ส่วนชาวดอยครับไม่ต้องพูดถึงครับช่วงนี้ครับ ย่อลงมาซื้อนะครับกำไรขึ้นไปก็ปิดกำไรได้พอสมควรนะครับ ก็คงยิ้มแย้มกันทั่วหน้านะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครที่มีกำไรในฝั่งบายนะครับก็ทยอยปิดกำไรออกไปบ้างนะครับอย่าเพิ่งชะล่าใจให้มากนะครับขึ้นชื่อว่าทองคำครับมันผันผวนตลอดเวลานะครับอาจจะขึ้นต่อหรือว่าอาจจะทิ้งตัวลงมามันสามารถออกได้หลายแบบเลยนะครับสำหรับทองคำ ทีนี้ ในช่วงแรกนี้นะครับ อาจารย์เติ้งครับก็ขอสรุปแนวโน้มทองคำในอาทิตย์นี้ก่อนนะครับว่าจะมีทิศทางนะครับหรือจะออกมาในแบบไหนนะครับเพื่อที่ว่านักลงทุนครับจะได้นำคลิปนี้ครับไปวางแผนเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในพอร์ตของท่านเองได้นะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับสำหรับรายการหมอดูทองคำนะครับรายการนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์แนวโน้มทองคำให้ในแต่ละอาทิตย์นะครับก็จะครอบคลุมตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยนะครับเป็นแผนการเล่นที่ให้นักลงทุนทั้งหน้าใหม่นะครับแล้วก็หน้าเก่าครับสามารถนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุนได้ เริ่มเลยนะครับข้อแรกเลยนะครับปัจจุบันนะครับทองคำเนี่ยนะครับเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลาง นะครับแต่ตอนนี้เวลานี้เนี่ยนะครับมันยังเป็นเทรนขาลงระยะยาวอยู่นะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับเพราะเนื่องจากว่าทองคำเนี่ยนะครับถึงแม้ว่ามันจะตีด่าน 1,753 เหรียญหรือ 1,755 เหรียญขึ้นไปได้แล้วก็ตามนะครับ แต่ ต้องรอดูวันนี้ครับว่ามันยืนเหนือนะครับยืนเหนือราคา 1,753 เหรียญได้หรือไม่นะครับคำว่ายืนเหนือเนี่ยนะครับเอาช่วงเที่ยงคืนเป็นหลักก็ได้ครับถ้าเที่ยงคืนแล้วเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยมันยืนเหนือราคา 1,753 หรือ 1,755 เหรียญได้นะครับ แสดงว่าทองคำเนี่ย เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาวบวกกับระยะกลางบวกกับระยะยาวใหญ่ครับกลายเป็นว่าถ้าคืนนี้นะครับเที่ยงคืนนะครับทองคำยืนเหนือราคา 1,753 เหรียญได้ นะครับก็แปลว่าทองคำครับเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ ทีนี้ ไอ้ที่พีคกว่านั้นครับเมื่อปัจจุบันตอนนี้เนี่ยทองคำเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางอยู่นะครับแน่นอนครับหลายท่านก็คงลุ้นให้ทองคำมีโอกาสย่อตัวลงไปบ้างนะครับเพื่อที่ทองคำเนี่ยอาจจะมีโอกาสเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางได้ครับฉะนั้นแล้วครับอาทิตย์นี้ครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางนะครับหรือว่าจุดสับขาหลอกที่ทองคำเนี่ยจะสามารถลงไปได้จริงๆนะครับทองคำเนี่ยจะต้องหลุดลงต่ำกว่าราคา 1,720 เหรียญลงไปให้ได้เท่านั้นนะครับถ้ายังไม่สามารถหลุดต่ำกว่าราคา 1,720 เหรียญลงไปได้นะครับเทรนขาลงระยะกลางนะครับจะยังไม่ทำงาน ทีนี้ไอ้เจ้าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวเนี่ยผมคงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับทุกท่านทราบแล้วครับ1753 หรือว่า 1755 ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับตอนนี้มันทะลุขึ้นมาแล้วครับรอดูคืนนี้เท่านั้นครับว่ามันจะยืนเหนือราคานี้ได้หรือไม่นะครับ ทีนี้ข้อ2นะครับ เมื่อถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนเทรนแล้วนะครับเป้าหมายกำไรขาลงต่ำสุดเนี่ยที่มันจะย่อลงไปได้ในอาทิตย์นี้นะครับอย่างมากเนี่ยนะครับผมมองเลยว่าเต็มที่เลยก็ 1,695 ถึง 1,700 เหรียญนะครับถ้าเกิดลงต่ำกว่านี้ได้นะครับถือว่าฟลุกมากๆพอสมควรนะครับส่วนเป้าหมายกำไรขาขึ้นครับ มีโอกาสที่ทองคำจะขึ้นไปต่อแน่ๆเนี่ยนะครับคือที่กรอบราคา 1,775 ถึง 1,780 เหรียญนะครับถ้าเกิดใครยังจำกันได้นะครับผมเคยฟันธงเอาไว้เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสจะไปทำนิวไฮที่ราคา 1,777 เหรียญนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอาทิตย์นี้ครับทองคำจะไปถึงหรือไม่อย่างไรนะครับ ข้อที่3นะครับก็ตอบคำถามยอดฮิตประจำสัปดาห์นะครับว่าทองคำครับมีโอกาสจะย่อลงไหมนะครับและจะย่อลงได้ประมาณเท่าไหร่นะครับตอบให้แบบนี้ครับว่าทองคำครับมีโอกาสที่จะยังย่อลงได้อยู่บ้างนะครับถึงแม้ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์แล้วก็ตามนะครับอย่าลืมกฎของอาจารย์เติ้งครับทุกครั้งที่อาจารย์เติ้งประกาศเปลี่ยนเทรนนะครับมันจะมีการย่อตัวลงตามธรรมเนียมเสมอนะครับถ้าเกิดประกาศเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นก็จะมีการย่อลงตามธรรมเนียมนะครับแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงครับก็จะมีการ rebound ขึ้นตามธรรมเนียมเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ทองคำครับมันก็จะมีโอกาสย่อตัวลงมาครับที่กรอบราคา 1,736 นะครับจนถึง 1,740 เหรียญเนี่ยเป็นกรอบแรกนะครับ แล้วก็กรอบราคา 1,723 ถึง 1,726 เหรียญเนี่ยเป็นกรอบที่2นะครับแล้วก็ราคา 1,708 จนถึง 1,710 เหรียญเนี่ยเป็นกรอบที่3นะครับน่าจะลงลึกสุดได้อยู่ประมาณบริเวณนี้นะครับอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ครับถ้าดีที่สุดเลยเนี่ยนะครับต่ำสุดเนี่ยก็คงได้แค่ประมาณ 1695 ถึง 1,700 เหรียญนะครับนี่คือดีที่สุดแล้วสำหรับวีคนี้นะครับท่านที่จะรอซื้อบายนะครับก็รอทองคำย่อลงมาตามกรอบที่ให้เมื่อกี้นะครับแล้วค่อยทยอยเข้าซื้อนะครับไม่ต้องรีบนะครับ เราอย่าตกเป็นเหยื่อของตลาดนะครับเรารอได้เราก็รอนะครับเพราะถ้าเกิดตลาดทองคำครับมันไม่มีออเดอร์ของนักลงทุนเข้าไปนะครับยังไงเนี่ยราคามันก็ไม่ได้เคลื่อนไหวนะครับมันก็รอได้เราก็รอต่อไปนะครับข้อที่4นะครับ สำหรับชาวเหวนะครับ ก็ตอนนี้ครับกำลังใกล้จะถึงจุดวิกฤตแล้วนะครับ ถ้าคืนนี้นะครับ เที่ยงคืนนะครับ ทองคำเนี่ยมันยังยืนเหนือราคา 1,753 เหรียญได้อยู่นะครับ ก็แสดงว่าทองคำเนี่ยนะครับ มันจะเป็นขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ แล้วในวันพรุ่งนี้ครับ ทองคำก็อาจจะมีการย่อลงตามธรรมเนียม แล้วก็ดีดตัวขึ้นต่อนะครับ ฉะนั้นแล้วครับท่านอาจจำเป็นต้องมีการเริ่มทยอยซื้อฝั่ง buy เพิ่มแล้วนะครับ เพื่อเป็นการ hedging port เอาไว้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยครึ่งหนึ่งของพอร์ตไปเลยนะครับ โอกาสที่ทองคำครับจะขึ้นไปทำ new high รอบนี้ครับ ที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ครับที่ 1,777 เหรียญเนี่ยมันมีสูงถึงประมาณ 80% เลยนะครับ ก็จบนะครับสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มทองคำให้ในช่วงแรกนี้นะครับ อ่ะก็ฝาก ประชาสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆเช่นเคยนะครับสำหรับข้อแรกเลยนะครับสำหรับท่านที่เป็นนักลงทุนหน้าใหม่หน้าเก่านะครับ แล้วอยากได้บทความหรือบทวิเคราะห์ของผมนะครับ ซึ่งจะวิเคราะห์ให้ในกลุ่ม VIP ในทุกๆวันนะครับ หรือว่า Signal ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 065 นะครับ 942 5654 นะครับอีกเบอร์หนึ่งครับ 093 692 5456 นะครับ ID Line ผมครับเติ้งนะครับ T Thailand ครับ E ครับ R ครับ N ครับ แล้วก็ G Good นะครับ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ อันที่2นะครับ กิจกรรมใหม่นะครับที่เกิดขึ้นแล้วตอนนี้นะครับ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ คือผมได้ทำกลุ่มพิเศษเอาไว้ให้สำหรับ ลูกค้านะครับที่เป็นกลุ่มลูกค้าในส่วนของโบรกที่ผมดูแลอยู่เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vantage FX ATFX หรือว่า Infinox ก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ผมก็คือจะ ให้สัญญาณนะครับเคาะซื้อเคาะขายนะครับ พาลูกค้าเทรดไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งจะบอกในจุดเข้าซื้อหรือว่าจุดเข้าขายทำกำไรเท่าไหร่อะไรยังไงแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ก็โทรมาสอบถามได้ตามที่เบอร์ที่ให้ไว้เมื่อกี้นะครับ ข้อที่3นะครับ ส่วนใครที่อยากลงทุนทองคำนะครับ แล้วยังไม่มี เวลานะครับ มีแต่เงินนะครับ มันก็สามารถจะมีวิธีทางลัดนะครับ สร้างรายได้ได้อีก 3 ทางเลือกด้วยกันนะครับ ก็ทางเรื่องแรกก็คือ มาเปิดพอร์ตนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้กับผมนะครับ ซึ่งช่วงหลังจากที่ ปลดล็อกดาวน์เรื่องโควิดนะครับตอนนี้ก็ลูกค้าก็เริ่มไหลเข้ามาที่จะมาเรียนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มาเรียนครับแล้วก็ไปซื้อขายด้วยตัวเองละกันนะครับ หรือว่ากลุ่มนี้นะครับก็ผมก็จะพาเข้ากลุ่มเคาะซื้อเคาะขายด้วยนะครับก็จะพาเทรดไปในตัวด้วยนะครับ ข้อที่2นะครับก็เทรดด้วยทองคำนะครับในระบบอัตโนมัติหรือว่าแบบ robot หรือว่า EA เนี่ยนะครับมันก็จะทำการซื้อขายให้นะครับทำกำไรให้ตัดขาดทุนให้นะครับแต่ว่าต้องใช้เงินจำนวนเยอะพอสมควรนะครับแบบที่3ก็เป็นโครงการครับพอร์ต 80,000 เหรียญนะครับลงทุนท่านละ 8,000 เหรียญนะครับ10 คนครับมาจับมือกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะบริหารพอร์ตให้นะครับกำไรที่ได้ก็แบ่งกันนะครับขาดทุนก็ขาดทุนพร้อมกันเลยนะครับฉะนั้นแล้วครับทุกอย่างระบบนี้ที่อาจารย์เติ้งทำครับแฟร์ทั้งหมดนะครับสบายใจได้ สุดท้ายครับข้อที่4นะครับก็รายการใหม่ของผมนะครับก็ชื่อสายลับจับทองคำนะครับก็จะเป็นรายการไลฟ์สดเลยนะครับก็ร่วมกับทางบริษัท Vantage FX นะครับก็สามารถติดตามรับชมได้ที่ช่องทาง Facebook นะครับของทางบริษัทนะครับ Vantage FX Thailand นะครับหรือว่าใครมีปัญหาอะไรนะครับอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะสอบถามสดๆได้เลยครับเดี๋ยวทางแอดมินก็จะส่งคำถามมาให้แล้วเดี๋ยวผมจะตอบให้เลยนะครับใครอยากแก้พอร์ตอะไรแบบไหนครับเดี๋ยวผมจะ ไลฟ์สดให้นะครับในช่องทางนั้นเลยนะครับ ส่วนใน รายการสาระจับทองคำนะครับมันก็จะมีไฮไลท์นะครับหรือว่าเนื้อหาสาระดีๆให้นะครับที่นอกเหนือจากใน YouTube ที่มีให้แล้วนะครับก็จะมีเพิ่มเติมให้ในรายการสดตรงนั้นนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับทุกๆวันจันทร์นะครับช่วงเวลา 11 โมงถึงเที่ยงนะครับกับรายการใหม่ครับสายลับจับทองคำของอาจารย์เติ้งนะครับโอเค พอแล้วนะครับไปต่อกัน สำหรับแผนการซื้อขายทองคำนะครับแบบ Gold Spot หรือแบบ USD ต่อออนนะครับก็จะมีดังนี้นะครับ ภาพรวมนะครับกรอบทองคำในอาทิตย์นี้นะครับทองคำเนี่ยจะวิ่งป้วนเปี้ยนในกรอบราคา 1,735 ถึง 1,755 เหรียญนะครับถ้าเกิดมันทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับรับรองว่าทองคำครับน่าจะมีโอกาสจัดเต็มข้างนั้นแน่นอนแล้วนะครับแนะนำว่าครับอาทิตย์นี้ครับ พยายามวิ่งตามน้ำนะครับอย่าวิ่งสวนทางเด็ดขาดนะครับเทรนขาขึ้นระยะกลางครับทำงานอยู่ตอนนี้นะครับเสถียรปกติด้วยนะครับแล้วเมื่อกี้ทองคำครับเพิ่งตีด่านราคา 1,753 เหรียญขึ้นมาได้นะครับจนไปแตะราคา 1,758 เหรียญแล้วตอนนี้ย่อตัวลงเล็กน้อยครับที่ 1755 นะครับนั่นแปลว่าโอกาสที่มันจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์นั้นมีโอกาสสูงถึง 80% เลยนะครับฉะนั้นแล้วครับอาทิตย์นี้ครับ ให้น้ำหนักนะครับไปทางฝั่งซื้อ buy มากกว่านะครับทองคำเนี่ยย่อลงนะครับน่าจะมีโอกาสขึ้นต่อได้อีกนะครับฉะนั้นแล้วนักลงทุนครับอาทิตย์นี้ครับเน้นเล่นฝั่งเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนปลอดภัยกว่านะครับ ในส่วนของท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาขึ้นหรือว่าติดดอยอยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็คงจะดอยน้อยลงแล้วนะครับน่าจะทยอยปิดกำไรออกกันได้บ้างแล้วนะครับข้อแรกนะครับนาทีนี้ครับไม่ต้องคิดเยอะครับ บทความเนี่ยผมให้ตั้ง Buy Stop เอาไว้ที่ราคา 1,753 เหรียญนะครับในกลุ่ม VIP อาจจะได้ซื้อเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ทองคำย่อลงมาอยู่ที่ 1754 แล้วนะครับใครอยากเสี่ยงซื้อนะครับเสี่ยงซื้อได้นะครับ เป้าหมายกำไรครับมีโอกาสขึ้นต่อไปแตะให้เห็นกรอบราคา 1763 ถึง 1770 นะครับน่าจะมีให้เห็นนะครับถือรอปิดกำไรตรงนี้ได้นะครับข้อที่2นะครับตั้งเปิดซื้อ Buy Limit รอเอาไว้ครับเมื่อทองคำย่อตัวลงมานะครับทยอยเข้าซื้อเอาไว้นะครับราคา 1,740 เหรียญครับก็เอาครับไม้แรก ย่อลงมาอีก 1732 ก็เอาอีกครับไม้ 2 ย่อลงมาอีกครับ 1726 ครับก็เอาอีกครับไม้ 3 ย่อลงมา 1715 ก็เอาอีกครับไม้ที่ 4 และย่อลงมาไม้สุดท้ายครับ 1707 ครับก็เอาอีกครับเป็นไม้ที่ 5 ครับถ้ามันได้ครบ 5 ไม้นี้แล้วนะครับทองคำมันไม่ rebound หรือไม่ดีดกลับขึ้นไปเลยนะครับเลิกซื้อเลยครับ5 ไม้เนี่ยถือว่า maximum แล้วนะครับ ถ้ามันยังหลุดต่ำกว่าราคา 1,707 เหรียญลงไปได้อีกนะครับหรือว่าหลุดต่ำกว่าราคา 1,700 เหรียญลงไปได้ครับเลิกซื้อทันทีครับไม่ต้องไปซื้อแล้วนะครับพอ ข้อที่ 3 ครับ ผมขีดเส้นตายเอาไว้ให้กับชาวดอยแบบนี้นะครับว่า ตราบใดที่ทองคำครับมันยังยืนเหนือราคา 1,720 เหรียญได้อยู่เนี่ยนะครับยังไงเนี่ยทองคำมันก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อเนื่องได้เรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะเหนื่อยนะครับ มันต้องย่อตัวลงกว่าย่อตัวลงเนี่ยต่ำกว่าราคา 1,720 เหรียญเท่านั้นครับ เจ้าเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยมันถึงจะมีโอกาสเริ่มทำงานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของท่านที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงหรือว่าติดเหวอยู่ตอนนี้นะครับเล่นตามแผนนี้นะครับข้อแรกนะครับ แก้พอร์ตชาวเหวก่อนละกันอันดับแรกนะครับก็คือต้องค่อยๆทยอยเข้าซื้อ buy การพอร์ตเอาไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยมันผ่านด่านราคา 1,753 เหรียญขึ้นไปได้แล้วนะครับยังไงตอนนี้ทองคำมันก็แค่รอว่าจะยืนเหนือราคา 1,753 เหรียญได้หรือไม่อย่างไรนะครับถ้าขึ้นไปได้นะครับทองคำก็จะขึ้นต่อไปนะครับมีโอกาสที่จะย่อลงตามธรรมเนียมเนี่ยนะครับเพียงแค่รอบเดียวนะครับนั่นแหละเป็นจุดที่ท่านจะสามารถเข้าทยอยซื้อ buy ได้หรือว่าจะ cut loss sell ทิ้งไปก็ได้นะครับ ข้อที่2นะครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,744 เหรียญนะครับถ้าเกิดมันหลุดลงไปได้นะครับสัญญาณขายระยะสั้นครับจะเริ่มทำงานนะครับเป้าหมายกำไรที่ราคา 1,737 ถึง 1,740 เหรียญ ข้อที่3นะครับตั้งเปิดขาย sell stop อีกครับที่ราคา 1,736 เหรียญครับหลุดลงไปได้ครับสัญญาณขายระลอก2ครับทำงานต่อนะครับเป้าหมายกำไรที่ 1727 ถึง 1730 ข้อที่4นะครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1726 ครับ หลุดลงไปได้อีกครับสัญญาณขายระลอก3ทำงานแน่นอนครับเป้าหมายกำไรที่ 1716 ถึง 1718 นะครับ ข้อที่4นะครับในช่วงอาทิตย์นี้นะครับอาจารย์เติ้งขอให้ทุกท่านงดนะครับการตั้ง sell limit เอาไว้ก่อนนะครับทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์แล้วนะครับเนื่องจากว่ามันผ่านด่านราคา 1,753 เหรียญลงขึ้นไปได้แล้วนะครับ โอกาสจะไปถึงกรอบราคา 1,777 ถึง 1,780 เหรียญก็คงไม่ยากเท่าไหร่นะครับย้ำนะครับจะขึ้นต่อได้นะครับคืนนี้เที่ยงคืนครับ จะต้องปิดตลาดสูงกว่าราคา 1,753 เหรียญให้ได้เท่านั้นนะครับทองคำถึงจะเป็นขาขึ้นสมบูรณ์เต็มตัว แต่ ถ้าเกิดมันยังปิดตลาดสูงกว่าราคา 1,753 เหรียญไม่ได้นะครับทองคำครับท่านจะเห็นมันทิ้งตัวดิ่งลงมาเลยนะครับฉะนั้นแล้ว จันทร์ถึงศุกร์นี้ครับ 1753 ครับเป็นปราการด่านสำคัญที่ว่าทองคำนั้นจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์หรือไม่อย่างไรนะครับฉะนั้นแล้วต้องเฝ้าระวังและจับตามองราคาที่ 1753 ให้ดีนะครับส่วนจะลงได้นั้นจะอยู่ที่ราคา 1720 เท่านั้นครับถ้าหลุดลงไปได้ สรุปคำแนะนำวันนี้นะครับเมื่อกี้ก็พูดไปเยอะแล้วนะครับเทรนทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ภายใน 1-2 วันนี้ถ้าปิดตลาดสูงกว่า 1753 มีนิวไฮเกิดขึ้นแน่นอนครับ แต่ ฉะนั้นแล้วครับ วางแผนแก้พอร์ตให้ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดอาทิตย์นี้ครับเจอทองคำครับมันสับขาหลอกอีกนะครับหลุดต่ำกว่าราคา 1,720 เหรียญลงไปได้นะครับ ผมแนะนำให้เอาคืนครับ เปิดขายหมดหน้าตักเลยครับ ถ้าหลุดต่ำกว่าราคา 1,720 เหรียญลงไปได้ ยอมรับนะครับว่าทองคำผันผวนแบบนี้นะครับ อาจารย์เติ้งก็วิเคราะห์ยากพอสมควรนะครับ แล้วก็เหนื่อยใจ นะครับ ยอมรับว่า มีอารมณ์เหมือนกันนะครับ ในช่วงของการเทรดแบบนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ อย่างที่ผมเคยสอนไว้เสมอนะครับ ในเรื่องของการใช้อารมณ์ในการเทรดในความโลภนะครับ ความคาดหวังมโนไปเอง หรือว่าการ overtrade ต่างๆ พวกนี้เนี่ยนะครับ พวกนี้แล้วเนี่ยล้วนจะเป็นส่วนหนึ่งสำคัญนะครับ ในชีวิตของนักเทรดเดอร์หรือว่านักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ฉะนั้นแล้วพยายามควบคุมสติตัวเองให้ดีนะครับ อย่าปล่อยให้ตลาดเนี่ยมันยั่วยุเราได้นะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำจริงๆนะ อาทิตย์นี้ผมจะแนะนำให้เลิกเล่นกันไปเลยนะครับ ออกนอกสนามไปก่อนนะครับ ไปนั่งมองนอกสนามก่อนดีกว่านะครับ ทองคำมันอยากขึ้นก็ขึ้นไปนะครับ เราจะไม่วิ่งไล่ราคากันแล้วนะครับ มันขึ้นมาสูงมากนะครับ ขึ้นมาสูงจนไม่มีทางรู้เลยว่าทองคำเนี่ยมันจะขึ้นสุดเท่าไหร่ บางคนก็ 1,800 บางคนก็ 1,850 บางคนก็ 1,900 บางคนก็ 2,000 เหรียญ ตอนนี้เนี่ยกระแสข่าวมันเข้ามาเยอะเกินมากเหลือเกินนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ท่านเองต่างหากนะครับ ที่เป็นผู้ลงทุนนะครับ และท่านเองต่างหากที่เป็นผู้ติดดอยหรือติดเหวอยู่นะครับ ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีครับคำว่าชาวดอยและชาวเหวครับ ไม่เคยหมดไปจากวงการทองคำนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ ท่านไม่รู้เลยว่าตอนนี้ทองคำขึ้นมาสูงขนาดนี้จะขึ้นต่อแล้วสุดเท่าไหร่ สุดแล้วมันจะทิ้งดิ่งลงมาเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นแล้วครับยิ่งเข้าตลาดตอนนี้นะครับ ความเสี่ยงต่อการขาดทุนก็ยิ่งสูงตามนะครับ ผมแนะนำว่านั่งมองเฉยๆเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับ ถ้าตลาดทองคำไม่มีออเดอร์ของท่านเข้าไปซื้อขายนะครับ ยังไงราคามันก็ไม่ได้เคลื่อนไหวแบบนั้นนะครับ ต่อให้กองทุน hedge fund เขาอยากจะซื้อก็ซื้อไปนะครับ เราอยู่เฉยๆพอ เราอย่าเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟครับ ก็คงมีแค่นี้นะครับ แล้วเรามาดูกันว่าอาทิตย์นี้ครับ การพยากรณ์ของอาจารย์เติ้งครับ จะแม่นเหมือนเดิมไหม พบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะครับ จากอาจารย์เติ้งนะครับ หลังจากจบรายการนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ไปติดตามต่อได้ที่รายการสายลับจับทองคำนะครับ ช่วงเวลา 11 โมงถึงเที่ยง พบกันใหม่วันจันทร์หน้าครับ จากอาจารย์เติ้งครับ สวัสดีครับ